พี่มีนครับ ตุลขอนอนด้วยได้ไหมครับ
อืม กลิ่นมะกรูด นี่มึงสระผมอีกแล้วเหรอ
ครั้งนี้ผมตั้งใจครับ หอมไหมครับ
อืม หอม
พี่มีนครับ ผมขอคุยอะไรด้วยได้ไหมครับ
ถ้าจะย้ายออกอ่ะ ไม่ให้ย้ายออกนะ
เข้ามาถึงห้องขนาดเนี้ย คงไปไหนไม่รอดแล้วล่ะครับ
อืม ดีมาก
เมื่อตอนกลางวันที่พี่มีนทำมันคืออะไรเหรอครับ
กูว่ามันเป็นสัญชาตญาณของกูอะมึงลืมลืมมันไปก็ได้นะ
พี่มีนจะให้ผมลืมได้ไง พี่มีนคือจูบแรกของผมเลยนะครับ
นี่กูเป็นจูบแรกของมึงเหรอ
เป็นทางรักแรก แล้วก็จูบแรกของผมด้วย
รักแรก นี่มึงชอบกูตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เวลาที่ได้อยู่ใกล้พี่อะ หัวใจผมมันเต้นแรง แล้วผมก็ชอบทุกอย่างที่เป็นพี่ด้วย
พอได้แล้ว กูเขินนะเว้ย
แล้วพี่มีนล่ะครับ รู้สึกยังไง
อืม กูรู้สึกเหมือน มึงเป็นอวัยวะที่สามสิบสามของกูแล้วอะ กูขาดมึงไม่ได้ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
พี่มีนครับ ผมขอลองอีกทีได้ไหมครับ
ลองอะไรอะ
ลองจูบ จูบแบบตั้งใจ ทุกครั้งที่ผมได้อยู่ใกล้พี่ หัวใจผมมันเต้นแรง เด็กสายวิทย์อย่างเราก็ต้องมาทดลองกันสิครับว่ามันเป็นเพราะอะไร
แค่ลองว่าหัวใจเต้นแรงไหมใช่ไหม
ครับ ผมขออนุญาตนะครับ เป็นไงครับ แรงไหม
อืมเต้นแรงมากเลยอะ
งั้นผมขอฟังเสียงหัวใจพี่บ้างนะครับ โห เต้นแรงมากเลยพี่
อืมอืมใจเย็นก่อนไอ้หมาอย่าเพิ่งรีบ
งั้นแค่จูบก่อนได้ไหมครับ
กูว่าวันนี้เราทดลองกันแค่นี้ดีกว่าปะ
พี่มีน ยังสรุปผลการทดลองไม่ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวกูลงไปนอนกับคุณนิรันดร์นะ มึงนอนห้องนี้ไปได้เลย ทำไมตุนมันจูบเก่งจังวะ นี่เราหลงจูบไอ้หมาเด็กบ้านี่เกินไปไหมเนี่ย ไหวไหมวะ หัวใจนี่ก็เต้นแรงไม่หยุดเลย หยุดเต้นได้แล้วเนี่ย
ผลการทดลอง สรุปได้ชัดๆเลยว่า ผมชอบพี่มีนจริงๆ
ก็ยังมีหวังให้ฉันยืนข้างเธอไหม พื้นที่ข้างในใจ เป็นไปได้ไหมที่มันจะเป็นฉันแม้ฉันรู้ว่ามันเกินฝัน ที่เธอจะมายืนข้างกันก็ให้ฉันเป็นตัวเลือกหนึ่งก็ยังดี
คุณนิรันดร์ครับ ตุนขอพาพี่มินไปเที่ยวได้ไหมครับ
เบาๆ เดี๋ยวข้างบ้านตื่น
อยากจูบจังเลยครับ
พี่อยากจะมาเตือนตุลหน่อยอะเรื่องแฮชแท็กตุลเบื่อ
คือพวกพี่อ่ะไม่ได้อยากจะยุ่งเรื่องส่วนตัวของตุลหรอกนะ แต่ว่า ถ้าจะไปคบใครชอบใครอ่ะปิดปิดไว้ก่อนได้ไหมอ่ะ ไว้หลังประกวดค่อยเปิดตัวก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
คิดถึงจังเลย
ครั้งที่หลับฝันคนที่อยากจะเจอก็ชัดเจนว่ามันคือเธอ และบ่อยครั้งไม่แน่ใจ ว่าทำไมบางครั้งที่เธอนั้นมองมา เมื่อฉันได้มองตา ทำฉันให้อยากรู้ พอจะมีหวังให้ฉันยืนข้างเธอไหม พื้นที่ข้างในใจ เป็นไป ได้ไหมที่มันจะเป็นฉันแม้ฉันรู้ว่ามันเกินฝันที่เธอจะมายืนข้างกันก็ให้ฉันเป็นตัวเลือกหนึ่งก็ยังดี วันที่ฝนตกฟ้าร้องฉันจะอยู่ข้างเธอคนที่เธอหันมาก็เจอ ฉันพร้อมจะเป็น ไม่อยากเป็นแค่พี่น้องใครมองมาก็เห็น